FC แฟนคลับนะคะเดินทางไปด้วยกัน ไม่ใกล้มี FC นะคะ บอกว่าเห็นหน้าย่าหอมแล้ววะนั่นนะคะ แสดงว่าคุณเพิ่งมาเป็น FC ใหม่หรือไงนะคะแอดย่าถ่ายตัวเองตลอดนะคะเนาะ ถ่ายแล้วก็ร้องเพลงนะคะ นี้มันมืดในโรงรถมันมืดนะคะ เปิดไฟ อ้าวเนาะเอา มัน ตกเกอีกแล้ว ไปทำกับข้าวนะคะ ไปบ้านลูก ไปบ้านลูก โอ๊ยทำไม คันอะไร ถือหน่อเหรอกายหน่อเหรอ เนี่ยอุ้ยซื้อหน่อแม่ซื้อหน่อเอาหมาอยู่ข้างหลังรถ <laughs> เว้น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 มา <laughs> อุ้ยซื้อหน่อนะคะ มืดไหมเอามืดอยู่หน่อยนะคะ มืดอยู่หน่อย เวลากี่โมงแล้วตอนนี้ มืดเปิดไฟไหมเปิดไฟหลีเนาะเปิดไฟหลีอ้าว1 ทุ่มแล้วเหรอ1 ทุ่มแล้ว1 ทุ่มแต่มืด มืดสลัวสลัวนี่แหละอ้าวเวลาเริ่มสว่างแล้วนะ เริ่มสว่างแล้วนะคะ เดี๋ยวลองปิดไฟอ้าวเห็นอยู่ออกมาข้างนอกแล้ว <laughs> เดินทางไปด้วยกันนะคะ อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้า มา เบื่อต้องทนทำนา เลยจากมาไม่สนใจ ใคร จะเตือนเว้น หลีกรถให้สาว เหมือนคำยั่ว ตามัว มืดมองไม่เห็นใคร สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพฟ้าใส แสงไฟ สว่างแต่หนทางยังมืดมน เจอแต่คนรวยเจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน เจอ ที่ไรเห็นมี แต่แกล้งเสียบแทงหรือไทยแล้วเหลือทน ต้องยอมพี่กายแลกกับความจน ฉันจึงมองมน ก็เพราะคนกรุงเทพดู เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน เจอที่ไรเห็นมีแต่แกล้ง เสียบแทงหรือไทยแล้วเหลือทน ต้องยอมพี่กายแลกกับความจน ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพดู <laughs> <laughs> อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้ามา เมื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ ไป เหมือนทำอยู่จัวตามัว มืดมองไม่เห็นไกล สุดท้ายจึงต้องเจ็บโหกรุงเทพฟ้าใส แสงไฟ สว่างแต่หนทางยังมืดมน เอวันนี้ไม่เอาหน่อนะคะ แต่ถือหน่อมาหน่อยยังคันเลยนะเนี่ย จะไม่ได้กอดหลานอยู่กันไหมอยู่กันไหมเอาอยู่ไหมอยู่ไหมอ้าวยังไม่มาลูกชายคนโตยังไม่มา <laughs> BM ยังไม่มา แสดงว่าลูกเราทำงานอยู่ นะคะ อันนี้แน่นดีนะเนี่ยเต็นท์เนี่ย แน่นดีมากเลย อ้าวอ๋ออยู่อันโน้น ถึงแล้วถึงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้